และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับกับการกลับมาของ Starter Deck ราคา 199 บาทนั่นเองนะครับ บอกตามตรงว่ามันเป็น Starter Deck ที่ผมไม่รู้ว่าควรจะพูดยังไงดีนะครับ เพราะว่าโจ๊กที่หลายๆ คนได้พูดกันเกี่ยวกับ deck มิโกะแบบ Full Option จะมีจริงๆไหม ซึ่งคำตอบก็คือ มันมาจริงครับ DSD06 นะครับมินาเอะมิเรอินะครับ Seal Blaze Maiden หรือมิโกะผนึกสีชาตินั่นเองครับ เรียกได้ว่า deck นี้นะครับเป็น deck สายใหม่ของ Dragon Empire ของภาค overdress นั่นเองนะครับและก็เป็น deck ของหัวหน้าแก๊งทีม Daybreak อย่างมิเรอิด้วยนั่นเองครับก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิป Unboxing กันเนี่ยผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างร้าน Fortuna นั่นเองนะครับที่มาร่วมสนับสนุนในคลิปนี้กับผมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคครับมาสู่ช่วงขายของกันได้เลยครับ Fortuna TCG Cafe and Store นะครับเป็นร้านที่จำหน่าย Cardgame หลายประเภทเหมือนกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Vanguard Watch Watch Battle Spirit Yu-Gi-Oh! OCG Magic the Gathering Pokemon TCG และ Rebirth for You นั่นเองนะครับโดยวิธีการมาร้านนี้นะครับก็ง่ายแสนง่ายนะครับเพียงแค่มาที่ซอยเจริญกรุง 109 นะครับแล้วก็ตรงเข้ามาประมาณ 50 เมตรนะครับและเข้าไปที่ซอยเจริญกรุง 109 แยก 1 นั่นเองนะแล้วก็เข้ามาจอดบริเวณลานกว้างทางขวามือนั่นเองนะครับก็ถึงแล้วนั่นเองครับ Fortuna TCG Cafe and Store นั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองสั่งซื้อสินค้าจากร้าน Fortuna นะครับผมจะทิ้งรายละเอียดของทางร้านที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมก็กลับมาสู่ช่วง unboxing กันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ก็นี่นะครับก็คือ SD06 นะครับมินาเอะมิเรอินะครับหรือ last boss ของ overdress นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปของคลิปรีวิว SD หรือ Starter Deck นะครับก็คือ SD ชุดนี้จะอ้างอิงตามสีเสื้อนะครับก็คือเอาจาก CI ของเจ้าน้องมิเรอินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ๆ เลยครับที่เอาสีที่ใช้ในตัวละครนะครับมาเป็นสีดีไซน์ของกล่อง Starter Deck นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ nation นี้เป็น nation Dragon Empire นะครับเป็น deck เริ่มต้นนะครับก็เรียกได้ว่าสุดยอดมาก ๆ เลยครับท่านผู้ชมและเป็น Starter Deck ชุดที่ 6 นะครับ ด้านหลังเองเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกประการเลยครับ ก็ระบุว่าเป็น deck เริ่มต้น Nation Dragon Empire mechanic ใหม่อย่าง Ride Deck Over Trigger ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมผ่าน QR Code ตรงนี้แล้วของในกล่องมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนของที่มีมอกของบริษัท Kit and Kit ด้วยนั่นเองนะครับ จะเป็นการสนับสนุนอย่างดีเลยนะครับสำหรับการซื้อของจาก Official นั่นเองนะครับ อย่างเจ้า SD06 มินาเอะมิเรอิอันนี้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่ารูปแบบดีไซน์ Starter Deck นี่ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะครับเป็นตัว deck นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีหลังนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเจ้านี่ก่อนเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างแรกนะครับก็คือ คู่มือนั่นเองนะครับในที่สุดก็จะมีคู่มือแบบ physical ให้เราจับแล้วนะครับหลังจากที่ SD ทั้ง 5 ชุดที่ผ่านมานะครับจะเป็นรูปแบบของสแกน QR code ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมเองก็ชอบอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่มีน้องมิเรอีนะครับอยู่ตรงคู่มือนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนอยู่แล้วครับมันก็เป็นคู่มือแหละครับว่า Cardfight Vanguard คืออะไรคู่มือ blah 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 อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ก็นั่นแหละครับหลายๆคนที่ไม่เคยเล่น Vanguard ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอันนี้คือคู่มือนะครับผมคงเองก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับต่อมานะครับก็คือ Playmat นั่นเองนะครับ Playmat นะครับมีความเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่านี่ก็คือในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นตัวการ์ตูนชิบิน่ารักน่ารักนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะครับเนี่ยว่า Playmat รอบนี้เนี่ยไม่มีคู่มือในรูปแบบเวอร์ชัน QR code นะครับเห็นได้ชัดว่า Playmat รอบนี้เนี่ยมีความใหญ่และกว้างขึ้นมากนะครับพร้อมกับระบุไว้เลยว่า phase แต่ละ phase คืออะไรนะครับและก็ความสามารถต่างๆซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่เรียกได้ว่า SD ชุดนี้เป็น SD ที่อัปเกรดจาก SD ก่อนหน้านี้ทั้ง 5 ชุดนั่นเองนะครับต่อมาตัว deck นะครับอันนี้ผมเองก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว deck ของ SD ทุกชุดเนี่ยจะมีฟลอยแค่1ใบนะครับก็จะเป็นตัวหน้ากล่องอย่างเจ้าพาสการะนะครับซึ่งฟลอยรอบนี้เนี่ยก็ สวยพอสมควรเลยนั่นเองนะครับและที่เหลือจะเป็นพวก normal นั่นเองนะครับซึ่งบอกตามตรงเลยว่า SD ชุดนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือการที่เอา mechanic อย่าง normal order นะครับเป็นรูปแบบของเวทสวมใส่นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีในช่วงอธิบายความสามารถการแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ หอมแท้ หอมจริงๆครับก็นั่นแหละครับก็คือ unboxing ของตัว deck คร่าวๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาพูดถึงความสามารถการ์ดกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ไปชมกันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็มาสู่ช่วงอธิบายความสามารถการ์ดนั่นเองนะครับก็เรามาเริ่มกันที่ใบแรกอย่างเจ้าหน้ากล่องหรือ การ์ดที่เราต้องใส่ใน ride deck กันก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างเจ้านี่เลยแล้วกันนะครับก็คือ มิโกะผนึกสีชาติภาษากระนั่นเองนะครับต้องบอกตามตรงเลยครับว่าชื่อการ์ดแต่ละใบใน SD ชุดนี้มันอ้างอิงจากภาษาฮินดูบาลีและก็สันสกฤตนะครับถ้ากับว่าผมต้องเขียนชื่อให้คล้ายกับภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอย่าตกใจกับการสะกดคำบางคำของการ์ดแต่ละใบของผมนั่นเองนะครับเมื่อถูกสวมใส่สัมภาวุธนะครับทำการ soul charge 1นะครับและเลือกการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone และ call ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า skill แรกนี่ก็ค่อนข้างเจ๋งไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่า skill แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเอามาผสมเล่นกับสาย overdress ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับกับ skill 2นะครับก็คือเป็น skill Act นะครับแล้วก็ once per turn เหมือนกันนะครับก็คือถ้าการ์ดใบนี้สวมใส่สัมภาวุธ2ใบหรือมากกว่าจ่ายค่า cost เป็น Soul Blast 2นะครับแล้วก็ retire แถวหน้าทั้งหมดของอีกฝ่ายนะครับและการ์ดใบนี้จะได้รับ Critical +1 จนจบ turn นะครับต่อมานะครับก็คือเกรด2นะครับที่ต้องใส่ใน ride deck นะครับก็คือเจ้านี่เลยนะครับเป็นมังกรนะครับมังกรผนึกสีชาติชลิพัตรานะครับ skill แรกนะครับคือเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard จากการที่มัน ride ทับมังกรผนึกสีชาตินโมกาหรือก็คือตัว ride line เกรด1นะครับเลือกการ์ดสัมภาวุธจากใน drop zone แล้วก็นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างมี effective เหมือนกันนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่า normal order นะครับมันไม่มีค่า shield นะครับ แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องทิ้งเพื่อเป็นค่า cost ของการการันตี ride นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าการ์ดใบนี้ก็สามารถเอาการ์ดที่เราทิ้งเป็น cost เมื่อกี้เอาขึ้นมือได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะครับท่านผู้ชม กับ skill 2นะครับก็คือเมื่อโจมตีนะครับถ้า vanguard ของคุณสวมใส่สัมภาวุธนะครับจนจบ battle นั้นนะครับการ์ดใบนี้พลังโจมตีบวก 5,000 ก็เป็นตัวตี 15,000นั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็คือ ride line เกรดหนึ่งนะครับก็คือเจ้านี่ครับก็คือมังกรผนึกสีชาตินโมกานั่นเองนะครับซึ่งมี skill แรกก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard จากการ ride ทับมังกรผนึกสีชาติอหิงสา soul blast 1นะครับนำการ์ดที่ชื่อดาบผนึกสีชาติปัทวีนะครับหรือโล่ผนึกสีชาติสวยัมภูนะครับจากใน deck ไม่เกิน1ใบนะครับและโชว์ให้อีกฝ่ายดูและนำขึ้นมือและสับกอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ด search normal order ดีๆใบหนึ่งเลยนะครับกับเจ้านโมกานะครับกับ skill 2นะครับเมื่อโจมตีจนจบ battle นั้นบวก 2,000 นะครับก็เป็นตัวตีหมื่นนั่นเองนะเป็น ride line เกรดหนึ่งที่ search order ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเรียกได้ว่าเก่งมากเลยนะครับกับตัวสุดท้ายนะครับของ ride line เราก็คือตัวเริ่มของเรานั่นเองนะครับก็คือมังกรผนึกสีชาติอหิงสานั่นเองนะครับซึ่งมี skill ก็คือเมื่อโดน ride ทับถ้าเริ่มทีหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบมาเรามาต่อกันเลยดีกว่ากับการ์ดใบที่เหลือนะครับก็มาเลยแล้วกันนะครับกับใบแรกนะครับซึ่งเป็นเกรด3ของเรานะครับก็คือมังกรผนึกสีชาติอุซาลานั่นเองนะครับซึ่งมี skill ก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard counter blast 1นะครับนำการ์ดสัมภาวุธ1ใบจาก drop zone ของเราและนำขึ้นมือ ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่นำการ์ดสัมภาวุธจากใน drop zone เรานะครับขึ้นมือได้เพียงแค่ค่า cost เพียงแค่1 counter blast นั่นเองนะครับมาใบต่อมานะครับก็คือเกรด2นะครับซึ่งเป็นวานิลาไม่มีความสามารถนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วด้วยความที่มันไม่มีความสามารถนะครับผมเองก็ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกครับดูแค่ตัว art ก็พอนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือเกรด1นะครับซึ่งก็คือเจ้านี่เลยครับก็คือมังกรผนึกสีชาติชิรังกะนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดใบนี้มี skill ก็คือเมื่อ unit นี้ boost ให้ทิ้งสัมภาวุธ1ใบบนมือนะครับและจั่วการ์ด1ใบ ซึ่งก็คือเป็นการ์ด boost และก็เปลี่ยนมือโดยการทิ้งสัมภาวุธและจั่วหนึ่งนั่นแหละครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่มีประโยชน์มากเลยนะครับและก็แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นการเปลี่ยนมือให้มือเรามี shield ด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าชิรังกะณตอนนี้เป็น key สำคัญครับ <laughs> ต่อมาครับก็คือ PG นะครับซึ่งอันนี้ผมก็พูดถึงไปหลายคลิปพอสมควรแล้วนะครับก็นี่แหละครับเป็น PG ตัวเดียวกับ SD01 นะครับอย่างเจ้าฮายาชิคาเซนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ Trigger นะครับซึ่งผมขอเริ่มที่ Over Trigger ก่อนเลยอย่างเจ้าโอบาเรียนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเจ้าโอบาเรียใบนี้ไม่ต้องพูดถึงมันเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็พูดถึงไปหลายคลิปพอสมควรแล้วนะครับก็คือเมื่อ drive check ได้การ์ดใบนี้นะครับ unit อีกหนึ่งใบจะพลังโจมตีบวก100 ล้านนั่นเองครับเท่ากับว่าจะมี 2 ใบพลังโจมตีบวก100 ล้านครับจบแค่นี้แหละครับโอบาเรียและต่อมาคือ trigger ที่ให้มาในชุดนี้นะครับซึ่ง trigger ใน SD ชุดนี้นะครับก็ให้มาทั้งหมด cri 4 draw 4 front 3 และสุดท้ายนะครับก็คือ heal 4 ใบครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นๆนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า trigger พวกนี้เป็น trigger จาก BT01 นั่นเองนะครับ ก็คือ trigger จาก booster ชุดแรกนั่นแหละครับ แต่เพียงแค่รอบนี้นะครับ มี description ประกอบเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะครับ และแล้วก็มาถึง key หลักสำคัญนะครับ อย่างเจ้า normal order ประเภทสัมภาวุธนั่นเองนะครับ หรือ normal order อาวุธนั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มที่ใบแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือดาบผนึกสีชาติปัทวีนะครับ ก็ขออธิบาย description ของสัมภาวุธใบนี้ก่อนนะครับ เจ้าปัทวีใบนี้ครับเป็นสัมภาวุธ ที่ติดตรงฝั่งขวาของเจ้าปาสการะนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากใช้งานนะครับ Vanguard ที่ระบุว่าจะต้องใส่ normal order ใบนี้นะครับ จะต้องติดการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดสมมุติว่ามีสัมภาวุธฝั่งขวาใบใหม่มาติดนะครับ ก็นำการ์ดใบนี้ลง drop zone นั่นเองนะครับ ซึ่งค่าร่ายของสัมภาวุธอย่างเจ้าปัทวีนะครับก็คือ Soul Blast 1นะครับ เมื่อ unit ที่สวมใส่การ์ดใบนี้โจมตีนะครับ จนจบ battle นั้นการ์ดใบนั้นพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 10,000 ในช่วงจบ battle นั้นนะครับ ถ้าอีกฝ่ายนะครับมีการ์ดใน damage zone 4ใบหรือน้อยกว่า Counter Blast 2นะครับนำการ์ดใบนี้ลง drop zone นะครับ แล้วเลือก Vanguard อีกฝ่าย ได้รับความเสียหาย1 damage ครับ ยิง dam ครับท่านผู้ชม ฟังไม่ผิดครับ มันยิง dam ได้ครับ เรียกได้ว่า ปัทวีโคตรเก่งครับ <laughs> โคตรเก่งใช้คำนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นการ์ดใบแรกในจักรวาล overdress ด้วยมั้งที่สามารถยิง dam ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับกับปัทวีนะครับ นอกจากจะยิง dam เนี่ยก็ทำให้ภาษากรานะครับตี 23,000ได้นั่นเองนะครับ ต่อมา ใบสุดท้ายของ SD ชุดนี้แล้วนะครับก็คือโล่ผนึกสีชาติ สวะยัมพูนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้เป็นสรรพาวุธฝั่งซ้ายนะครับซึ่งเอามาติดได้กับภาษาการะเท่านั้น ซึ่งหลังจากสั่งใช้งานการ์ดใบนี้นะครับ Vanguard ที่ถูกระบุไว้นะครับก็จะต้องสวมใส่การ์ดใบนี้นั่นเองนะครับก็คือภาษาการะนั่นแหละ และถ้าเกิดสมมติว่ามีสรรพาวุธใบใหม่ที่เป็นฝั่งซ้ายนะครับมาติดเข้ากับภาษาการะนำโล่ใบนี้ลง drop zone นะครับ ซึ่งเรามาดูที่ skill ของเจ้าสวายัมพูกันเลยดีกว่านะครับ ค่าร่ายของมันก็คือ Counter Blast 1นะครับ Once per turn เมื่อ unit ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถูกโจมตี จนจบ battle นั้น การ์ดใบนั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10,000นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าการ์ดใบนี้ครับเป็นการ์ดที่ช่วยในการตั้งรับให้กับภาษาการะนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีกันนะครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม shield 10,000 ในช่วง battle นั้นนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูกิมมิคของเจ้า SD ชุดนี้กันก่อนนะครับ ก็คือการเรียงการ์ดนะครับ โดยรอบนี้มันเรียงจากใน ride deck ไม่ได้นะครับ แต่ มันสามารถเรียงโดยใช้การ์ด normal order สัมภาวุธมาเรียงอย่างนี้ได้นะครับ นี่ สวยงามมากท่านผู้ชม สวยงามจริงๆครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเข้าสู่มิติแห่ง reaction กันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มิโกะผนึกสีชาติพาสการะ ไม่นึกเลยว่าจะมี unit ที่สามารถใช้ normal order ในการสวมใส่ได้ แน่นอนอยู่แล้ว damage เราตอนนี้คือ4 damage ถ้าเรากันการโจมตีครั้งนี้ได้ เราก็จะมีโอกาสพลิกเกมกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่ง ยังไง turn นี้ก็คือ Final turn ของฉันอยู่ดีนั่นแหละเว้ยพาสการะโจมตีใส่ Vanguard คิดหรือไงว่าฉันจะยอมฮิตง่ายๆอ่ะ Perfect Guard Twin Drive Check ได้แล้ว Over Trigger ได้ Over Trigger งั้นเหรอ แต่แน่นอนอยู่แล้ว หลังจากได้ Over Trigger เราก็โดนไปแค่5 Damage เพราะตอนนี้ skill ของพาสการะไม่ได้บวก Critical เพราะมี soul แค่0ใบ ดูยังไงเราก็ชนะใสๆ อะไรกัน Damage ที่ 5 อย่างนั้นเหรอ skill ของภาวตีทำงาน เมื่อ damage อีกฝ่ายมี4ใบหรือน้อยกว่า เพียงแค่จ่ายค่า cost เป็น Counter Blast 2 และ Retire Normal Order สรรพาวุธใบนี้ จะสามารถทำ damage ความเสียหายให้อีกฝ่ายได้1 damage โดยผลของความสามารถของ Over Trigger ที่ฉัน Drive Check ได้เมื่อกี้ ทำให้พาสการะสามารถ stand และโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งพาสการะเอ้ย โจมตี No guard
ว้าว amazing บอกตามตรงเลยครับว่าเป็น reaction ที่เจ๋งมาก ๆ เลยครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ครับเรามาให้คะแนนกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้า SD06 นะครับมินาเอะมิเรอินะครับ Seal Blaze Maiden หรือมิโกะผนึกสีชาตินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง SD นะครับที่ผมต้องให้คะแนนมันอยู่ที่ 10 เต็ม 10 จริง ๆ เลยครับ อันนี้ผมต้องพูดจากใจจริงเลยนะครับว่า SD ชุดนี้เป็นการอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับของ SD ในภาค overdress นั่นเองครับเรียกได้ว่าค่อนข้าง support ผู้เล่นใหม่มากขึ้นไปอีกนะครับหลังจาก SD ทั้ง 5 ชุดที่ออกมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับไอ้เจ้า SD ชุดเนี้ยมันยังเก่งมากๆด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้ว่างๆอ่ะผมจะจัด deck มิโกะ Full Option ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย